ปูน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 เรามาเกาะกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการ Fun น้ำนมปูนปูน
เอาละครับเด็กๆ ได้เวลาลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันในยามเช้ากับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเรา มาเริ่มจากท่า warm up กันครับ 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับคำว่าผิดกันนะครับผิดก็คือการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องและพวกเราเนี่ยเคยทำอะไรผิดกันมาบ้างหรือเปล่าครับลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันกับท่าแรกเลย1 2 3ตบตีชกต่อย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  การใช้กำลังทำให้คนอื่นเจ็บเนี่ยอันนี้ผิดอยู่แล้วนะครับทางที่ดีอย่าใช้กำลังแก้ปัญหาเลยครับไปดูท่าที่2กัน1 2 3เสียงดังรบกวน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 ทำอะไรผิดที่ผิดเวลารบกวนผู้อื่นอันนี้ไม่น่ารักเลยนะครับผิดเหมือนกันไปดูท่าที่3 1 2 3แอบดู โกงแอบดู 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 โกง ไม่ทำตามกติกาอันนี้ผิดแน่นอนพยายามอย่าทำผิดกันเลยนะครับคราวนี้เต้นรวม1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ตบตีชกต่อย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 เสียงดังรบกวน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 แอบดู โกงแอบดู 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 โกงปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เยี่ยมไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อละมนครับ ผมเคยยืมดินสอเพื่อนมาหนึ่งแท่ง แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่คืนเพื่อนเลย คือ และผมก็เอาไปคืนเพื่อนครับ รู้สึกดีครับ สวัสดีครับ หนูชื่อไทเบอร์ครับ ไทเบอร์เดินห้างมาแต่ไทเบอร์ลืมจับ มือคุณแม่ไทเบอร์ก็ไปกอดผิดคน แต่แม่อยู่ใกล้ๆแม่ก็ ไทเบอร์ก็รีบมากอดแม่
สวัสดีครับ ผมพีช ผิดก็คือ การทำผิดแล้วแก้ไข เช่น ทำเลขผิดแล้วแก้ ด้วยวิธีอื่น
สวัสดีค่ะ น้องไอค่ะ ผิดคือ น้องไอเคยทำผิดคือ น้องไอไปแย่งขนมเพื่อนและคุณครูก็ลงโทษโดยการให้ออกไปจากหน้าห้างทำให้น้องไอรู้สึกผิดมากเลยค่ะ แล้วน้องไอเลยแก้ปัญหาโดยการไม่แย่งขนมเพื่อนแล้วก็แบ่งขนมตัวเองให้เพื่อนด้วยค่ะ หนูรู้สึกไม่ดีค่ะ ถ้าเราเกิดทำผิดไปก็ บอกตัวเองค่ะว่า อย่าทำแบบนั้นนะมันผิดนะ ควรที่จะทำแบบที่ถูกค่ะ
กาลครั้งหนึ่งในเมืองใหญ่ ผู้คนอาศัยอยู่มากมาย แต่อะไรบางอย่างมันแปลกๆ เย้ย นี่มันบ้านหรือกองขยะกันเนี่ย
เมื่อไหร่อาหารจะมานะ มาแล้วมาแล้ว บะหมี่แครอทของโปรดกระต่าย ชานมไข่มุกของโปรดกระต่าย เค้กแครอทของโปรดกระต่าย หม่ำละนะ อิ่มชะมัดไปนอนดีกว่า อะ ลืม เคลียร์โต๊ะก่อน
ฮะ ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ เมืองนี้แปลกชะมัด
ยังไม่โดนใจเม่น เอาใหม่ มันขาดอะไรไปบางอย่าง วาดใหม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่ดี ไม่สวย ไม่เอา ยังไม่ไหวอ่ะ เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ไปนอนดีกว่า
เอ๊ะเมืองนี้มันยังไงยังไงอยู่นะเสียดายกระดาษจังเลย
ว้าว เสื้อที่สั่งสวยตรงปก ว้าว ลิปสติกสีใหม่ ว้าว ตุ๊กตาเหมือน custom made พิเศษ ว้าว น้ำหักออร์แกนิก ขอแห้งพอดี
มิน่าล่ะเมืองนี้ถึงเป็นภูเขาขยะเพราะชาวเมืองใช้ของฟุ่มเฟือยไม่แยกขยะก่อนทิ้งแถมยังทิ้งไม่เลือกที่อีก ผิดไปซะทุกอย่างเลย และแล้วเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะนี้ดิฉันกำลังอยู่ในพื้นที่ประสบภัยค่ะชาวเมืองติดอยู่ในกองขยะออกมาไม่ได้เป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วค่ะเรามาเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือทุกชีวิตให้ปลอดภัยนะคะ <gasps> ช่วยมาได้แล้วค่ะผู้ประสบภัยต่างหน้าตาอิดโรยน่าเห็นใจค่ะเรามาฟังผู้ว่าครูหนุ่มแถลงข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นกันนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าเศร้าใจมากครับ มันเป็นความผิดของชาวเมืองทุกคน ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน เราต้องแก้ปัญหาขยะตั้งแต่ต้นตอ ใช้ให้คุ้มค่า แยกขยะ ทิ้งให้ถูกที่
แล้วจะจัดการยังไงกับกองภูเขาขยะนี้คะ
พวกเราก็ต้องรับผิดชอบ มาช่วยกันแยกขยะ เพราะขยะเกิดจากพวกเขาสร้างขึ้นมาทั้งหมด ตอนนี้พักก่อนแล้วค่อยมาช่วยกัน ต่อจากนี้เราจะไม่ใช้อย่างผิดๆ ไม่ทิ้งอย่างผิดๆ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ยินดีว่ายน้ำในทะเลกว้างใหญ่ ว่ายไป ว่ายมายินดีมองซ้ายยินดีมองขวาว่ายไปข้างหน้าเจอกับพอ พอ พอ พอพา พอผัก พอผีเสื้อ พอพึ่ง พอผลไม้ ยินดีเจออะไรจำได้ไหมนะยินดีเจอกับพอ พอ พอ พอพา พอผัก พอผีเสื้อ พอพึ่ง พอผลไม้ อะไร กินได้นะ อะไร กินได้นะ ยินดีว่ายน้ำในทะเลกว้างใหญ่ ว่ายไป ว่ายมายินดีมองซ้ายยินดีมองขวาว่ายไปข้างหน้า กับ ตัวโพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ วันนี้เราพูดถึงคำว่าผิด เด็กๆ เคยทำอะไรผิดบ้างหรือเปล่า พี่เอมจะยกตัวอย่างเช่นเข้าห้องน้ำผิด ใครเคยเข้าห้องน้ำผิดบ้าง อย่างเช่นพี่เอมเป็นผู้หญิงแต่ดันเข้าไปห้องน้ำผู้ชาย หรือบางทีเป็นผู้ชายแต่ดันเข้าห้องน้ำผิดไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง เพราะว่าบางทีไม่ได้ดูป้ายหรือบางทีเนี่ยสัญลักษณ์ที่บอกว่าห้องนี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย หรือห้องนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากทำให้เข้าใจผิดได้ โอ้โห เวลาเข้าห้องน้ำผิดทีไรนะคะ อายมากเลยค่ะ ต้องรีบทำใจแล้วก็รีบขอโทษออกมาให้เร็วที่สุดเลยค่ะ หรือว่า เด็กๆเคย จำคนผิดไหมคะ พี่เอมเคยนะคะ ครั้งหนึ่งเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวเหมือนคุณพ่อพี่เอมเลย แล้วก็ความสูงลักษณะคล้ายกันมาก พี่เอมก็วิ่งเข้าไป กอดเลย ปรากฏว่าพอพี่เอมเงยหน้าขึ้นไปมอง ไม่ใช่พ่อเรานี่นา โอ้โหพี่เอมต้องรีบรวบรวมความกล้าแล้วก็ขอโทษแล้วก็ตามหาพ่อตัวจริงว่าอยู่ไหน ให้เร็วที่สุดค่ะ เราเคยทำผิดกันใช่ไหมคะ ถ้าเราทำผิดเนี่ยเราก็ต้องรู้จักขอโทษบางทีเราทำผิดเพราะว่าเราเผลอเรารีบร้อนเกินไป ไม่ทันได้คิดเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำอะไรต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ระมัดระวังนะคะหรือถ้าเกิดพลาดไปแล้วก็ต้อง ขอโทษค่ะ พูดซะยาวเรามาวาดรูปกันดีกว่าคำว่าผิด เขียนขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ ผิด ผ.ผึ้ง เรามาวาดรูปผ.ผึ้งกันดีกว่า ไหนขอดูผ.ผึ้งของเด็กๆหน่อยสิ ทีนี้เรามาเพิ่มความสนุกด้วยการ วาดรูปแปลงร่างผ.ผึ้งของเราให้กลายเป็นอะไรบางอย่าง เพียงจะวาดให้เป็นอะไรดีนะ ผอแปลงร่างกลายเป็น ผีเสื้อ น่ารักจังเลยแล้วผอของเด็กๆล่ะแปลงร่างกลายเป็นอะไร
ผ.ผึ้งของเอวาเป็น มอนเตอร์ผสมไก่ผสมผีเสื้อค่ะ
ผ.ผึ้งของไอแปลงร่างเป็นจรวดกับผีเสื้อครับ
ผ.ผึ้งของโชกุนกลายเป็นคนครับ ผ.ผึ้งของคุณแปลงร่างเป็นนกไกโยแดงครับ ผ.ผึ้ง
ข้าวปั้นกลายเป็นว่าวค่ะ ผ.ผึ้งของน้องลิงแปลงร่างเป็นหอยทากค่ะ ผ.ผึ้งของอาเดลกลายเป็นนุ่มนิ่มค่ะ
ผ.ผึ้งของขนมผิงแปลงร่างเป็นคอนโดค่ะ
ผ.ผึ้งของหมอผีแปลงร่างเป็นนกค่ะ เด็กผ.ผึ้งของหนูแปลงร่างเป็นเด็กผู้ชายค่ะ ผ.ผึ้งของฮานาแปลงร่างเป็นสายรุ้ง ผ.ผึ้งของน้องเอื้อกลายเป็นผึ้งครับ ผ.ผึ้งของน้องลีแปลงร่างเป็นผีเสื้อค่ะ
ผ.ผึ้งของผิงผิงกลายร่างเป็น แม่มดค่ะ
ผ.ผึ้งของหนูแปลงร่างเป็นแตงโมค่ะ
ผ.ผึ้งของนาแปลงร่างเป็นผึ้งครับ ผ.ผึ้งของหนูแปลงร่างเป็น ผึ้งครับ
โอ้โห จินตนาการสนุกน่ารักกันทุกคนเลย ขอปรบมือให้คนเก่งทุกคนของพี่เอมนะคะ
ยังไม่จบยังไม่จบ ความสนุกยังไม่จบ พวกเราลุกขึ้นยืน แล้วมาเต้นกัน
ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ตบตี ชกต่อย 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 เสียงดัง รบกวน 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 แอบดู โกง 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 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่